ศีลข้อ 4 นะเจ้า ตั้งหมดน้อยๆ มาละ เข้าใจ๋ว่า ห้ามโกหก ห้ามพูดโกหก เฮาก็เข้าใจ๋ว่าห้ามพูดโกหก เฮาก็ปฏิบัติต๋ามมาตลอดเลยนะ เฮาก็บ่ล่ำจุใผอะ แล้วใหญ่มาฟังธรรมตี้หั้นหน่อย หั้นหน่อย เอ้ย เปิ้นเริ่ม เปิ้นมีละเอียดกว่านั้นแหมนะ อู้จ๋าส่อเสียดก็บ่ได้ว่ะ อู้จ๋าแบบเพ้อเจ้อก็บ่ได้ อู้จ๋าแบบกำหยาบก็บ่ได้ อันนี้ก็คือเป๋นข้อ 4 นะ อี้บ่ะ โอ้ แต่ก๋านมุสาเนี่ย เฮาก็สามารถเยียะได้โดยตี้บ่ผิดศีลก็มีนะเจ้า ก็คือโดยก๋านตี้อู้ว่า เพื่อฮักษาผลประโยชน์ตั๋วเก่า แต่ต้องบ่ทำลายผลประโยชน์ของคนอื่นนะ อย่างเช่นเนาะ คนเนี่ยมันจ้างมายืมสตางค์เฮา วันนี้มันมาแหมละ เฮาบ่ใค่หื้อมันยืมอะ เฮาก็บ่อยากจะมุสาว่าเฮามีสตางค์เนาะ เฮาก็อู้ว่า ไอ้สตางค์อะ ถ้าจะมายืมสตางค์อะ ไอ้ตี้จะหื้อยืมเนี่ย บ่มีหื้อยืมเน่อ กะ แต่เฮาบ่ได้บอกเปิ้นว่า ไอ้ตี้เฮาจะกิ๋นน่ะเฮามี อันนี้อู้คล้ายๆ ศรีธนญชัยเนาะ เนี่ย เฮาอู้อย่างเงี้ยบ่มุสา เพราะว่าเฮาฮักษาผลประโยชน์ของเฮา แต่เฮาบ่ได้ทำลายผลประโยชน์ของเปิ้น เพราะว่าเปิ้นบ่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเงินตี้เฮาฮิหามา แล้วเปิ้นจะมาขอยืมอันนี้นะเจ้า แต่ถ้าเฮาทำธุรกิจร่วมกั๋นเนี่ย แล้วพอถึงเวลาแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ย เฮากลับไปจุหุ้นส่วนของเฮาว่า เออ ปี๋นี้กำไรบ่ดีเน่อ ขายได้น้อยเน่อ อย่างอั้นอย่างอี้เน่อ แล้วเฮาบ่แบ่งปันผลประโยชน์หื้อเปิ้นนี่นะ อันเนี้ยฮักษาผลประโยชน์ตั๋วเก่า แต่ทำลายผลประโยชน์ของคนอื่น อันนี้มุสาเจ้า ฉะนั้นจะอะหยังก็ระวังหื้อดีเน่อ พูดจาส่อเสียดก็บ่ได้ พูดกำหยาบก็บ่ได้ พูดเพ้อเจ้อก็บ่ได้ ระวังเต๊อะนะเจ้า